ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามมาเดินชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำพา
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินคนใดมีหมานำ
ชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามมาเดินชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำพา
คลิปนี้ท่านผู้ชมแอดมินขึ้นด้วยเพลงเพื่อชีวิตเพลงนี้เลยชื่อเพลงคนกับหมานี่แหละที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็จะทราบกันในคลิปนี้และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้แหละจะมาพูดถึงนักร้องเพลงเพื่อชีวิตอีกคนหนึ่งที่โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงและก็ประวัติของเขานั้นมีอะไรที่เยอะแยะเรียกกันว่าผ่านชีวิตมาทั้งสุขทั้งโศกทั้งเศร้าอะไรมากมายในชีวิตของเขาแน่นอนนะครับเห็นภาพที่ขึ้นไว้เนี่ยก็น่าจะรู้ว่านักร้องเพลงเพื่อชีวิตคนนี้ก็คือน้ำหมูพงษ์เทพ กระโดนชำนาญเรียกกันว่าเป็นนักร้องนักดนตรีและก็กวีในแนวเพื่อชีวิตเจ้าของฉายาของเขาก็คือกวีศรีชาวไร่เรียกว่าเหมาะสมกับฉายานี้เพราะว่าในถนนดนตรีของเขามีผลงานออกมามากมายวันนี้แหละเล่าความตามอดีตจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันสักนิดหนึ่งเอาแบบที่เรียกกันว่าเข้าใจง่ายๆไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายแต่ให้เข้าใจกันจะได้ทราบที่มาที่ไปของนักร้องคนนี้พงษ์เทพ กระโดนชำนาญลองฟังกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พงษ์เทพ กระโดนชำนาญนะครับชื่อเล่นชื่อหมูเกิดเมื่อวันที่18กันยายนพ.ศ. 2496 ที่บ้านหัวเลิงตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเรียกกันว่าเป็นศิลปินเพลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาอยู่กับวงคาราวานมาเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตในยุคนั้นตำแหน่งอยู่ในวงก็คือตำแหน่ง percussion และก็เป่าฟลุตที่ร่วมเล่นกับวงคาราวานมาแต่ว่าชีวิตนั้นผกผันในช่วงที่เรียกกันว่าเกิดการเดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตยของนิสิตนักศึกษาและก็ประชาชนตรงนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเชื่อว่าหลายคนทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าต่อจากนั้นนั่นแหละที่มีการปราบปรามด้วยกระสุนจริงทำให้นิสิตนักศึกษาส่วนหนึ่งนั้นหนีเข้าป่าไปซึ่งน้ำหมูนั้นก็หนีเข้าป่าไปด้วยในสมัยนั้นที่เรียกกันก็คือทหารป่าและก็จะแทนตัวเองว่าสหายนั่นแหละที่ หลายคนนิสิตนักศึกษาทั้งผู้หญิงผู้ชายออกไปอยู่ป่าเรียกว่ากระจายไปทั่วเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่าแยกวงกับคาราวานด้วยเพราะว่าสมาชิกของวงคาราวานนั้นก็ไปที่นั่นเหมือนกันจนกระทั่งคำสั่งที่ 66/2523 เป็นคำสั่งจากรัฐบาลไทยในสมัยนั้นก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่มีนโยบายออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้แปรพักและก็ขบวนการก่อการร้ายคำสั่งนี้ก็เลยทำให้นิสิตนักศึกษาหรือคนที่หนีเข้าป่าไปก็ได้รับการนิรโทษกรรมออกจากป่าพงเทพกระโดนชำนาญและก็อีกหลายๆคนได้กลับเข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปพงเทพกระโดนชำนาญเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเขาเป็นนักดนตรีนักร้องแล้วก็เหมือนกับกวีแนวเพื่อชีวิตเนี่ยก็คือการแต่งเพลงต่างๆและก็เป็นนักดนตรีอยู่ที่วงคาราวานแต่ว่าเมื่อวงคาราวานนั้นได้ออกจากป่าแล้วก็รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งพอพงเทพทราบก็เข้าไปที่วงคาราวานอีกครั้งแต่ปรากฏว่าวงคาราวานไม่รับพงเทพเข้าในวงบอกว่าพงเทพไม่ใช่สมาชิกของวงคาราวานก็เลยทำให้เคว้งเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้กับว่าเคยอยู่คาราวานแต่ตอนนี้กลับไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นแต่ว่าพงเทพกระโดนชำนาญเนี่ยก็ได้รู้จักกับแอดคาราบาวหรือยืนยงโอภากุลตอนนั้นก็มีวงคาราบาวเรียบร้อยแล้วจริงๆเขาเป็นเพื่อนกับแอดคาราบาวนี่แหละเรียกว่าเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาสุดท้ายแล้วแอดคาราบาวก็ให้ไปอยู่ในวงคาราบาวด้วยก็ไปช่วยเล่นดนตรีเหมือนเดิมนะครับในตำแหน่ง percussion แล้วก็เป่าฟลุตซึ่งตอนนั้นสมาชิกคาราบาวก็รวมพลกันมีทั้งเล็กคาราบาวเทลลี่รวมกระทั่งอีกหลายๆคนครบกันแล้วด้วยชีวิตนักดนตรีของเขาเนี่ยเรียกว่าช่วยอยู่ในวงคาราบาวเต็มที่เลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกเต็มวงเพราะว่าพงเทพกระโดนชำนาญเนี่ยก็บอกกับแอดคาราบาวว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองซึ่งในปี 2526 เนี่ยวงคาราบาวออกเทปชุดวณิพกทำให้คาราบาวนั้น โด่งดังเป็นอย่างยิ่งในปีนี้เนี่ยพงเทพกระโดนชำนาญก็พ่วงไปด้วยที่ออกเทปชุดห้วยแถลงออกมาแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเรียกกันว่าพงเทพบอกว่าไปวางขายตามแผงเทปต่างๆวางได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยร้านก็ต้องเก็บออกไปเพราะว่าดูหน้าตานะครับไม่มีใครซื้อเลยนะครับในชุดห้วยแถลงนี้ที่พงเทพกระโดนชำนาญออกมาน้าหมูก็ไม่ถึงกับที่จะหมดความตั้งใจก็พยายามเต็มที่นะครับสุดท้ายแล้วเมื่ออยู่ในวงแอดคาราบาวเนี่ยที่ช่วยกันอยู่เนี่ยและเป็น backup ให้พงเทพด้วยที่เล่นดนตรีในชุดห้วยแถลงต่างๆพวกนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแอดคาราบาวยืนยงโอภากุลเนี่ยเมื่อออกอัลบั้มอีกชุดหนึ่งในปี 2527 เนี่ยคือชุด Make in Thailand ที่ดังที่สุดเนี่ยเมื่อออกเทปชุดนี้เนี่ยแอดคาราบาวได้แต่งเพลงให้กับพงเทพกระโดนชำนาญคือเพลงคนกับหมาที่แอดมินเปิดในต้นคลิปนี่แหละ เพราะว่าที่เปิดเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้พงเทพน้าหมูของเราเนี่ยโด่งดังขึ้นมาก็จากเพลงนี้นี่แหละเรียกกันว่าตอนไปบันทึกเสียงนั้นก็พ่วงเอาเพลงของพงเทพไปด้วยเหมือนจะปั้นให้ดังแบบนั้นแหละแต่ทางค่ายเนี่ยพอได้ยินชื่อว่าพงเทพนามสกุลกระโดนชำนาญเข้าไปอีกเนี่ยมันเหมือนกับว่าดูถูกว่าทั้งชื่อนามสกุลเนี่ยรวมกระทั่งหน้าตาต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับวงสตริงที่ทำเทปอยู่ในค่ายของเขาไม่ว่าจะเป็นชมพูฟุตตี้หรืออีกหลายๆวงในเมื่อก่อนนั้นฟรีเบิร์ดอะไรพวกนี้สุดท้ายแล้วก็อดรนทนไม่ได้ที่แอดคาราบาวคะยั้นคะยอที่ทางค่ายจะโปรโมทเพลงชุด Make in Thailand ก็เลยโปรโมทเพลงคนกับหมาไปด้วยเรียกกันว่าพ่วงกันไปเลยตามที่แอดคาราบาวบอกแต่กลายเป็นว่าเพลงนี้กลับทำให้พงเทพกระโดนชำนาญนั้นโด่งดังขึ้นมาเรียกกันว่าสุดๆเลยของเพลงนี้คือเพลงคนกับหมาแจ้งเกิดพงเทพกระโดนชำนาญขึ้นมาเลยนี่เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตของพงเทพกระโดนชำนาญก็มาจากแอดคาราบาวที่เขียนเพลงให้เรียกกันว่าหลังจากนั้นแล้วพงเทพกระโดนชำนาญก็โด่งดังขึ้นมาตลอดแล้วก็ออกมาอีกหลายอัลบั้มซึ่งแอดมินคงไม่ต้องบอกแต่เพลงที่ทำให้น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญนั้นดังดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงวันเวลาคิดถึงบ้านฝนจางนางหายตรงเส้นขอบฟ้าน้ำตาหอยทากเรียกกันว่าเพลงเยอะแยะไปหมดที่ทำให้พงเทพกระโดนชำนาญนั้นต้องบอกว่าจากติดดินนั้นถีบสูงขึ้นไปจากอัลบั้มคนกับหมาต่อมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้พงเทพนั้นดังขึ้นมาแต่ว่าเพลงที่เรียกกันว่าดังที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าคอเพลงเพื่อชีวิตนั้นในสมัยก่อน ต้องรู้จักกันดีเลยเพราะเพลงนี้ต้องยอมรับจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมมันดังจริงๆและก็ไม่คิดว่าเพลงนี้จะดังอีกด้วยเรียกกันว่าเมื่อก่อนนั้นจากที่ต้องให้คนมาเล่น backup ทำให้พงเทพกระโดนชำนาญนั้นตั้งวงดนตรีของตัวเองขึ้นมาเลยเพราะว่าเพลงหลายเพลงนั้นดังขึ้นมา นอกจากที่มียอดขายมากขึ้นแล้ว ออกทัวร์คอนเสิร์ตเรียกกันว่าไม่มีวันพักกันเลยช่วงที่ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยทางพงเทพกระโดนชำนาญเนี่ยก็ไปพบกับวงคาราบาวก็มีการที่จะพูดคุยกันเรียกกันว่านานๆมาเจอกันทีหนึ่งทางอาจารย์ธนิตเนี่ยได้พูดถึงว่า เพลงตายอย่างเขียดของน้าหมูเนี่ยมันตรงกับชีวิตเคยอยู่ในป่ามาเรียกว่าเป็นเพลงเหมือนกับจะบอกว่าลูกทุ่งก็ไม่ใช่จะบอกว่าสตริงมันก็ไม่เชิงแต่ว่ามันตรงกับตัวของพงเทพกระโดนชำนาญจริงๆพงเทพก็เลยกลับไปฟังเพลงนี้แหละตายยังเขียดเรียกกันว่าฟังกันหลายเที่ยวเลยก็เลยมีความคิดขึ้นมาที่เขียนเพลงต่อไปคล้ายๆกันแบบนี้เพลงนั้นไม่ใช่เพลงอะไรเลยก็คือเพลงตังเกนี่แหละที่พงเทพกระโดนชำนาญนั้นเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเรียกว่าเมื่อเพลงตังเกนี้ออกมาเรียกกันว่า ดังสุดๆแบบหยุดไม่อยู่เลยท่านผู้ชมถ้าใครได้ฟังเพลงนี้ต้องบอกว่ามันสุดๆจริงๆกับเพลงของพงเทพกระโดนชำนาญแล้วก็เป็นเพลงเดียวที่ทำให้พงเทพนั้นกลับมาดังแล้วก็เป็นเพลงเดียวของพงเทพเพลงทั้งหมดเนี่ยเพลงนี้ดังที่สุดเลยคือเพลงตังเกนี่แหละเรียกกันว่าแจ้งเกิดให้กับพงเทพกระโดนชำนาญอีกครั้งหนึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าเพลงของพงเทพกระโดนชำนาญไม่ว่าจะเป็นเพลงคนกับหมาตังเกน้ำตาหอยทากต้นขับขี่โคราชตรงเส้นขอบฟ้าคิดถึงบ้านอีกเยอะแยะไปหมดเป็นเพลงที่ดังทั้งนั้นเลยพงเทพกระโดนชำนาญนั้นแต่งออกมาได้ดีจริงๆสมกับเป็นกวีสีชาวไร่ที่มีผลงานออกมาเยอะแยะไปหมดช่วงนั้นพงเทพกระโดนชำนาญนั้นไปแบบสุดๆสูงขึ้นแบบสุดๆเลยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วถึงเวลาจุดหนึ่งเมื่อมีขึ้นมันก็ต้องมีลงเมื่อวงการเพลงซบเซานี้พงเทพกระโดนชำนาญก็กลับเข้าสู่วิถีชีวิตของคนปกติทั่วไปแต่ชีวิตส่วนตัวนั้นก็มีลูก2คนแต่ว่าชีวิตของน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญนั้นก็ผกผันขึ้นมา เพราะว่าบั้นปลายของเขาได้ตรวจพบโรคร้ายที่ลำไส้ก็คือมะเร็งลำไส้นี่แหละพงเทพกระโดนชำนาญก็ต้องมารักษาตัวอยู่ยาวนานพอสมควรจนกระทั่งหายเป็นปกติก็ยังใช้ชีวิตปกติทั่วไปในปัจจุบันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบอีกด้วยก็เลยทำให้ขยับร่างกายลำบากการเล่นกีตาร์นั้นก็เล่นไม่ค่อยได้นี่คือชีวิตในบั้นปลายชีวิตของพงเทพกระโดนชำนาญเรียกกันว่าไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตนักดนตรีแบบปกติก็อาจจะมีการร้องเพลงบ้างเป็นบางครั้งที่ไม่มากมายก็ดูแลรักษาตัวแล้วก็ใช้ชีวิตมาอยู่ถึงปัจจุบันนี้ กับพงษ์เทพ กระโดนชำนาญนะครับเล่าความตามอดีตก็มาพูดถึงประวัติต่างๆของนักร้องเพลงเพื่อชีวิตพงษ์เทพ กระโดนชำนาญที่หลายคนนั้นรู้จักและก็ชื่นชอบกับเพลงของเขาแอดมินนี้ถือว่าชอบมากๆเป็นนักดนตรีนักร้องที่มีเพลงเพราะๆออกมามากมายฟังแล้วได้อะไรเยอะแยะรวมกระทั่งนิสัยใจคอชีวิตต่างๆของพงษ์เทพนั้นเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีพูดดีตลกเล่าอะไรให้ฟังอีกมากมายให้กับผู้คนที่น่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างที่ผ่านมาเขาได้ประสบการณ์อะไรมากมายกับชีวิตของพงษ์เทพ กระโดนชำนาญนะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถพูดคุยกับแอดมินได้รวมกระทั่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ